บินอัตโนมัติปุ่มเดียวครับแล้วถ้ากดปุ่มเดิมมา ปุ่มเมื่อกี้เนี่ย ไหนตีลังกาที ไหนตีลังกาทีนึง เฮ้ย อีกทีนึง นี่นะครับเพราะว่าด้วยความไม่ชำนาญนะ ป้างเรียบร้อย เฮ้ยชนลงดิลงจอด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Godji Family กับช่วง
ก๊อตจิขี้อวด
โอ้โหวันนี้เอาอะไรมาอวดเพื่อนๆครับ
โดน
โอ้โหโดรนนะครับเป็นโดรนฝึกบินนะครับราคาประหยัดนะครับทุกคนไม่แพงเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวก๊อตจิจะบินให้ดูนะอันนี้ถ่านเขาแถมมาด้วยนะ ของแบรนด์นี้นะคือเขาบอกว่าเป็น JS25 นะครับไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแล้วก็มันเป็นบอกว่าเป็นโดรน GPS นะแบบนี้เลยนี่กดเปิดเครื่องตรงนี้นะครับมันมีแบตอยู่ตรงนี้
เราเปิดแล้ว
เราเปิดแล้วครับไฟกระพริบแล้วแล้วก็กดรีโมทสตาร์ทตรงนี้นะ แล้วก็มันก็จะเชื่อมกับโดรน เสร็จแล้วก็ calibrate โดรนเนี่ยไฟกระพริบแล้วเชื่อม ไฟกระพริบกระพริบแล้วนี่คือเช็คว่าใบพัดใช้ได้ไหมทุกใบใช้ได้นะครับ บินนะครับกดปุ่มเดียวบินได้เลย นี่ไม่ได้บังคับนะครับมันก็จะบินอยู่แล้วหน้าประมาณนี้ครับนี่ก็จิกดบนใช่ไหม นี่ครับเป็นโดรนฝึกบินนะครับทุกคน
เปลี่ยน
เปลี่ยนอะไรล่ะครับบังคับ
ทางเปลี่ยนทาง
หมุนดิหมุนดิ เอาเบรกเร็วเบรกเร็ว โอ้โห ชนแล้ว พอลงปุ๊บเขาจะดับเองนะ เหนื่อยไหม หัดบินนะครับหัดบินเอามาหัดบินก่อนที่จะซื้อโดรนราคาแพงเป็นหมื่นเอามาถ่ายคลิปถ่ายภาพ <laughs> ก็มาหัดบินต้องบินในที่กว้างๆนะ เอาไฟบินแรงของก๊อตจิก๊อตจิต้องบังคับมาลงตรงกลางให้ได้ พอมันหล่นแล้วมันเป็นไงมันเชื่อมอยู่ปะ
ไม่รู้อ่ะ
ไหนลองเลื่อนดิลองดันขึ้นดิได้นะ ได้นะ ก็คือบังคับไปไหนมาไหนก็ได้แต่ให้มาลงตรงเนี้ย
เออ
ทำได้ไหม
อะไรนะ
ดับ โอเคครับ
บิน
บินอัตโนมัติปุ่มเดียวครับแล้วถ้ากดปุ่มเดิมมา
อุ้มทำไมอ่ะ
ปุ่มเมื่อกี้เนี่ยครับเขาก็จะลงจอดอัตโนมัติแบบนี้ แล้วมันมีโหมดตีลังกาด้วยนะเดี๋ยวขึ้นก่อนบินก่อนต้องบินก่อนครับก่อนจะตีลังกา ขึ้นตรงๆหน่อย อันนี้ลมแรงมากเลยนะ ไหนตีลังกาทีนึงสิ ไหนตีลังกาทีนึงสิเฮ้ย อีกทีนึง ตี นี่นะครับโอ้โหตีลังกานะครับโอ้โห มันไหลไปเรื่อยลูกลมพัด กลับเร็วกลับไปทางนู้นกลับไปทางนู้น ถอยหลังถอยหลังถอยหลังนะ หมุนโดรนดิหมุนโดรนไปทางนู้นดิหันหน้าแล้วเดินหน้าไปเลยเดินหน้าไปเลย เดินหน้าไปเดินหน้าไปลมแรงลมแรง
อะไรนะ
โอ้โหตีลังกาด้วยใกล้เสาไปทางนู้นนี่ต่ำๆลงต่ำๆเอาลงลง ลงลงลงจอดเลยโอเคไปตรงนู้นครับเพราะว่าเรายังบังคับไม่คล่องนะครับเราต้องลงก่อนอาศัยลง <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรียนวัดบัวงามนะวัดบัวงามพระรามหลวง เอาละครับ ยืนสักไกลเลยอะ ต้องบินต่ำๆก่อนนะหัดบินอ่ะ โหตีลังกาแบบข้างล่างอ่ะเกือบตกอ่ะ นี่คือลง <laughs> ลงจอด <laughs> เอาบินได้นานอยู่นะครับทุกคนนี่จะ5 นาทีแล้วแต่ว่าเราบินก่อนหน้านั้นมาลองไปรอบนึงแล้ว เอา ถามว่าทนไหมผมทำตกไป2 รอบแล้วก็ยังปกติอยู่นะรถมานะก็จี้ ตีลังกา มันมีความเร็วด้วยนะ มันไหลไปทางนี้แล้วลูกไปทางนู้นสิลูก ชนต้นไม้แล้วลูก <laughs> เอาลงจอดลงจอดเพราะว่าควบคุมไปไม่ได้นะครับ ไม่ถนัดนะครับเราลงจอดก่อน
ลองใหม่
ไปไกลๆนู้นนี่หนูชนต้นไม้ เราต้องเล่นที่กว้างๆก่อนนะเราหัดบินนะ มันก็ถ่ายภาพได้นะครับทุกคนแต่ภาพไม่ชัดเลย โหลมแรงอ่ะ <laughs> ตีลังกานะครับชอบตีลังกา ก็ถือว่าดีนะครับคุ้มค่าคุ้มค่ามากเลยครับราคาเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าโดรนดีๆลำเป็นหมื่นเลย นี่ลำนี้700กว่าบาทนะครับ700นิดๆรวมค่าส่ง ลูกชอบมากเลยครับ นี่ชอบไหมก็จิ
ชอบ
ชอบโอ้บังคับอ๋อบังคับแล้ววิ่งตามด้วย เอียงเอียง โอ้ ตีลังกาตีลังกาชอบตีลังกา ระวังมันขึ้นหลังคานะสูงเกินอ่ะ <laughs> ไปนู่นแล้ว คือมันอยู่กลางอากาศนะมันจะ control ยากนิดนึงนะมันไม่เหมือนกับรถบังคับ <laughs> เอามาลงตรงนี้สิลูกเอามาลงตรงเหลืองๆเนี่ย
ที่หนูกดอะไรเป็น
ความเร็วครับฝั่งซ้ายคือความเร็วครับกับโหมด หัวขาดหรือว่าโหมดไม่มีหัวนั่นเอง
เมื่อกี้หนูว่าหนูกดตรงกลาง
เอาล่ะไม่รู้อ่ะ แล้วตกลงยังไม่ลองกดปุ่มนี้เลยไม่รู้ว่าปุ่มนี้คือปุ่มอะไรครับเป็นภาษาจีนนะทุกคน มีโหมดเป็นภาษาจีนแน่นอนฮะโดนจีนแน่นอนฮะ แต่ว่าบินมา7 นาทีแล้วตอนนี้ ถามว่าบินนิ่งไหมก็ลมพัดอะลมพัดอะไปอะ <laughs> แต่ก็พอได้โดรนตัวเล็ก เออ เฮ้ย
เมื่อกี้หนูว่าหนูกด หมดกับหัว
แล้วมันเป็นไงมันลงจอดใช่ไหมเฮ้ยคือกลับมาจอดที่เดิมหรือเปล่า
ทำไมมันเสียงเตอร์
ดับไปแล้วนี่ ไม่ใช่แบตอันนั้นแบตอันนี้ แบตที่โดน ดับไปแล้วอะน่าจะแบตหมดมั้งป่าวะ ไหนลองดิ เสียงใบพัดมันไม่นี่แปลว่าแบตหมดต้องไปเอาแบตก้อนใหม่มา
1 hour later.
ตกใจตกใจกล้องมันหมุน <laughs> โอเค
แป๊บนึงจำใหม่ก่อน
ต้องเชื่อมสัญญาณให้เข้ากันก่อนนะ เสร็จแล้วก็ลองดูใบพัดหมุนไหมโอเค แบตหมดนะครับใช้ประมาณ10 นาทีนะก้อนหนึ่งอ่ะ คือแบตก้อนหนึ่งอ่ะก็150 บาทแล้วอ่ะทุกคนตอนนี้เขาแถมแบตมา2ก้อนก็300แล้วโดรนลำนี้รวมแบตรวมถ่านก็ประมาณ700อ่ะ มันก็ถ้าเทียบกันก็คือ300ก็คือโดรนประมาณลำละ400อ่ะถือว่าถูกมากเลย บินได้เล่นได้นะนี่เริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้ว เริ่มคล่องแล้ว เฮ้ยขึ้นหัวปลาแล้ว โหลมแรงมากเลยลมจากโดรน ไม่ได้เอาที่ชาร์จมาชาร์จด้วย ถ้าเอาที่ชาร์จมาชาร์จก็จะแบบชาร์จแล้วก็เล่นได้ต่อเนื่องอยู่ แล้วได้เอาแบตสำรองมาชาร์จ นี่ตีลังกาโชว์ด้วย ลมแรงอยู่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวก๊อตจิเริ่ม control ไม่ได้เดี๋ยวก๊อตจิก็ลงแล้ว <laughs> เอาลงลงลง <laughs> มันไกลจัด โอเค
สังเกตไฟตรงนี้
ถ้ามันกระพริบใช่ไหม มันก็จะแบตถ้าเกิดมันร้องติ๊ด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 ที่รีโมทแสดงว่าแบตใกล้หมดใช่ไหมเมื่อกี้นะ
ไม่ใช่คือหนูสังเกตไฟตรงนี้มันสว่าง
อ๋ออ๋อ
ก็เลยรู้ว่าทางไหนเป็นทางไหน
มันมาทางนี้แล้วก็จี้โอ้แรงมากเลยเร็วเกินเฮ้ยชนหลังคา โอ้เฉียดไปนิดเดียวเฉียดไปนิดเดียวโอ้นิ่งครับบินนิ่งอยู่กับที่ เอาไปไหนอะ ไปไหนอะ เอ้ยถอยหลังถอยหลัง ลง อ๋อ ไอ้ต้นไม้ ไม่มาทางนี้ลูกอย่าไปทางนู้นสิ
สับสนสับสน
สับสนหน้าอยู่ไหนหลังอยู่ทางไหน เพราะว่าด้วยความไม่ชำนาญนะ
มาข้างหน้าเลย
ป้างเรียบร้อย เฮ้ยชนลงดิลงจอด เอาไปตรงนู้นดิตรงกลางๆอะลูกเราบินไม่เก่งอะ เอา คือลงอ่ะ อ๋อจะฝึกให้ลงตรงกลางสีเหลืองนี่ใช่ไหม
ได้อยู่
ได้อยู่หน่อยหนึ่ง <laughs> ไปหน้าแล้วก็ถอยหลังกลับมาดิ ไปหน้านู้นแล้วก็ถอยหลัง ไปหน้าเลยไปหน้าถอยหลังกลับมา ถอยหลังกลับยาวๆเลย ถอยหลังกลับมายาวๆเลยถ้าถึงสีเหลืองเลย เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเฮ้ยได้แล้วเอ้ยเป็นไง ต้องให้อยู่นิ่งๆก่อนลูกแล้วค่อยให้มันลงหนูกดลงเลยมันก็ไม่ตรงเลยมันไหล landing โอ้โหเที่ยวบินที่ก๊อตจิ100โอ้โหตีลังกาโชว์ด้วย หนึ่งรอบ ขยันลงด้วยลงไม่ตรง <laughs> สนุกไหม สนุกไหมโอ้ชอบไหมชอบไหมโดรนลำเนี้ยคุ้มไหมคุ้มค่าไหมคุ้มค่าที่รอคอยไหม โอเคโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ด้วย
กด Subscribe น้องก๊อตจิด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีครับไปเล่นก่อน แบตก้อนที่2นะ บินจนแบตหมดอ่ะ ต้องบินต่ำๆก่อนนะครับคนที่ยังไม่เคยเล่นโดรนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะค้างหลังคาได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่สูงมากเนี่ยมันสามารถกดลงได้มันไปไกลเกินเราบังคับไม่ได้แล้วก็ลงขี้หมา <laughs> แล้วก็กดลงได้แล้วเราก็จับไปที่ตรงอื่นได้นี่บินต่ำมากเลยนะ นี่บินโชว์ มันสามารถเชื่อมกับมือถือเพื่อถ่ายภาพได้แต่ภาพไม่ค่อยชัดนะแบบไปเลยนะไหลตามลมอะ อ๋อก็จีบินสู้ลมมาจะบังคับไปลงจุดสีเหลืองได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า โอ้โหลมแรงมาก ดูเลย กจิ กจิ กจิสู้สู้กจิสู้สู้ กจิบินตามโดรน เอาบังคับไปลงจุดเหลืองอะ โอ้โหลมแรงมากโอ้โหโอ้โห อืดอืดเอ้ยไม่ได้ครับวนมารอบสองแล้ว เอา หมุนได้ด้วยโอ้โห โอ้โห บินต่ำแล้วก็จีบินต่ำมาก เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วได้ไหมเอ่ย <laughs>